โอเคครับ ก็ เตรียมตัวจะกลับละ พอดี ลืม สรุปคลิปให้ฟังนิดหน่อย สรุปไม่ใช่สรุปคลิปสรุปภาพรวมของที่ทำไปเมื่อเช้าครับก็อย่างที่บอกครับอธิบายไปคลิปที่แล้ว ก็ต้นไม้ตาย ต้นไม้นั่นไม้นี่ก็ว่ากันไปครับ ประมาณนี้ ก็สรุปผมไปตัดกล้วยมาทั้งหมด3เครือครับผม3เครือด้านหลัง เครือเล็กๆแก่ก็ไม่แก่ ได้หัวปลีมา2หัวครับ น่ารักมาก ก็ไปฝากคนแถวบ้านครับ ได้ หน่อไม้มาอีกหนึ่งหน่อครับผม ก็เดี๋ยวคราวหน้าก็คงจะมีอีกประมาณสัก7หน่อแต่ว่าตัดได้คงสัก 3-4 หน่อครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็วางโปรเจกต์วางโครงการไว้อยู่ว่าจะถมด้านหน้า เดี๋ยวขอลองดูก่อนครับว่าใช้เงินเท่าไหร่ ตอนนี้อย่างที่บอกครับมี ก็เรื่องบริษัทเรื่องงานก็อย่างที่บอกก็เงินเดือนไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แค่พอใช้ เหลือเก็บบ้างไม่เหลือเก็บบ้างครับ ก็เดือนชนเดือนก็ถือซะว่าเป็น บ่นท้ายคลิปแล้วกันครับปกติจะบ่นต้นคลิป แต่บ่นไปละ ไหนๆก็บ่นแล้วก็บ่นอีกสักหน่อยแล้วกัน ก็เริ่มดีขึ้นครับผมตอนนี้ก็ น่าจะโอเคขึ้น จากที่ทำงาน ไม่เต็มร้อยโอเคผมทำงาน6วัน เมื่อก่อน โดนตั้งแต่โควิดเข้าปีนู้น ปีที่แล้วปีก่อน จนทุกวันนี้ปี หนึ่งปี หนึ่งปีก็อีก เมษา หนึ่งปีก็อีกประมาณสัก จริงๆมัน บริษัทผมมันเริ่มไม่ดีตั้งแต่ต้นปีละ ก็ตีเป็น1ปีแล้วกัน ข้ามกุมภา มีนามาขึ้นเมษา1ปีก็อีก3เดือนครับ โดนไปเยอะครับ โดนลดวันทำงาน2เดือนแรกก็คือถือว่าเล่าให้ฟัง โดนโบนัสลด 30% ก็ เยอะพอสมควร <coughs> เดือนมีนาเมษาโดนลดวันทำงานแล้วก็โดนหักเงินอีก 50% ครับ พฤษภากับมิถุนา ดีขึ้นมาหน่อยครับโดน 40% แล้วก็ ตั้งแต่สิงหามา ก็โดนประมาณสัก 20-25% มาเรื่อยๆครับก็โดนหักก็ถ้าเกิดตีวันทำงานก็จากวันทำงาน6วัน2เดือนแรกเหลือ12วันครับ ต่อเดือนต่อวัน แล้วก็อีก2เดือน เหลืออีก2เดือนเพิ่มมาเป็นอาทิตย์ละ4วันก็16วันครับ พออีก2เดือนถัดมายาวมาเลยครับสิงหาคม เริ่มทำเหมือนคนทั่วไป20วันแต่หัก4วันผมก็ตี สัก 15% หรือเท่าไหร่ไม่รู้ครับก็โดนไป ค่อนข้างหลายพันอยู่ ก็ประมาณนี้ครับ ก็มีข่าวดี ตรงที่ว่า โอเคเดือนที่ผ่านมาจากลด จากหัก4วันเป็นหักเอาเงินเดือนลบ 10% ครับก็ เบาขึ้นมาหน่อยก็เหลือเฉลี่ยเหลือหักไปประมาณ3วัน ก็โอเคขึ้นครับผม แล้วก็ เดี๋ยวจะกลับมาทำงานตามปกติ ในวันที่1มิถุนาครับก็คืออีก2เดือนที่จะถึงนี้ก็คือนับเดือนนี้ด้วยเมษา ก็เลยมีเวลาอีกแค่ ช่วงเมษาเนี่ยจะมีวันหยุดเยอะก็ดูก่อนครับว่าผมจะไปต่างจังหวัดไหม ถ้าไม่ได้ไปต่างจังหวัดจะพยายามเอาต้นไม้มาลงจะเอาพยายามทำต้นไม้ ให้เยอะที่สุดครับในช่วงแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันหน้าแล้งไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอด ก็จะพยายามลงให้เยอะที่สุดครับผม ก็ถือเป็นว่าเป็นอัดอั้นก็ขอระบายให้ฟังนิดนึง ไออยากทำนั่นทำนี่ก็อยากได้นั่นอยากได้นี่ก็อยากครับผม เงินเป็นปัจจัยหลัก เข้าใจครับผมแต่ว่าตอนนี้คือเราไม่มีเราก็ทำเท่าที่เรามีครับ แรงเราก็มีก็ทำเท่าที่เราแรงเรายังมียังทำไหวครับผม ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันนะอีกทีนึงครับว่าจะที่ว่าจะทำ โปรเจกต์ทำด้านหน้าทำพื้นทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผมขอไปเขียนแบบเขียนอะไรให้เขาก่อนเขียนดูให้ดูคร่าวๆว่าเราอยากได้แบบนี้นะ ตอนแรกวางซะสวยหรูทำบ้าน ยกบ้านแบบ เขาเรียกว่าอะไรฮะบ้านตามต่างจังหวัดบ้านยกพื้นสูงแล้วจอดรถด้านล่าง แต่คราวนี้ถ้าเกิดจอดอย่างนั้นมันก็ต้องผมก็ไม่รู้หลักการในการทำก็คือต้องเทต้องขุดเสาลึกเท่าไหร่กี่ต้นกว้างเท่าไหร่พื้นที่ด้านหน้าติดถนนเท่าไหร่ มันเหลือพื้นที่เท่าไหร่ก็ต้องคำนวณประมาณนี้ครับ ก็ต้องทำเสร็จปุ๊บผมต้องคุยกับอบต.อีก เรื่องลอกท่อตรงด้านหน้าเนี่ยคือผมฝังยาวได้ไหม หรือว่าต้องลอกเป็นคลองเหมือนเดิมหรือว่าอะไรยังไง ก็เยอะครับก็ประมาณนี้ ก็ลืม เพิ่งตัดผมไปไม่ ตัดผมโกนหนวดไปครับหลังวันเกิดแม่ครับผม ก็เลยจริงๆก็ว่าจะปล่อยยาวไปแต่ตอนนี้รับสภาพตัวเองไม่ได้ก็เลยเอาขำๆนิดนึงก็เลยเล่าให้ฟังนิดนึงครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเป็นคลิปสั้นๆ อัดอั้นระบายความในใจนิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็เหลือเก็บของนิดๆหน่อยๆก็เตรียมตัวกลับบ้านไปทานข้าว ไปทำภารกิจ เรื่องสายแลนทำเรื่องอินเทอร์เน็ตอะไรให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลองดูก่อนครับว่าถ้า ต้นไม้ด้านหลังของผมเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมกำลังดูอยู่ว่า มันมีเข่ง สีดำเข่งสีฟ้าอยู่บ้านอยู่ ประมาณ4หรือ7รวมแล้วประมาณ7หรือ8เข่งเนี่ยแหละครับ อาจจะเอาดินมาเอาต้นไม้มาขนดินมาขน เข่งมาเอามาปลูก ลงเข่งนี่แหละครับ แล้วก็ทำน้ำหยดทำน้ำนั่นน้ำนี่เอาตั้งไว้แถวเนี้ยฮะ ลองดูสิครับว่าอันไหนมันจะโตกว่ากัน ก็ประมาณนั้น ก็คือจะพยายามเคลียร์ที่บ้านด้วยเคลียร์ตรงนี้ให้สะอาดด้วยเอาเหล็กตรงนี้ไปกองฝั่งนู้นเอาไปทิ้งอะไรให้หมดครับเพราะว่า มันรกมันอะไรเหลือเกินตอนแรกตั้งใจว่าจะซื้อถังซื้ออะไรมา เพิ่ม ตอนแรกจะเอาซื้อก้อนฟาง มาเหมือนกันเพราะจะอยู่ใกล้ๆนี่เองคลอง13แต่คราวนี้ก้อนละ60 บาทผมไม่รู้ว่าถูกไม่รู้ว่าถูกว่าแพง ไม่มีเลยไม่มีรถไปขนเอาด้วยครับผมประเด็นคืออย่างที่บอกผมมีแต่รถเก๋ง บรรทุกของไม่ได้ครับไอ้ลำพังจะซื้อกระบะใหม่ก็คืออย่างที่บอก ต้องใช้ทุนต้องใช้นั่นใช้นี่ก็ ยาวๆไปครับไม่เป็นไรใช้คันนี้กันก็ได้กำลังโทรหรือว่าถ้าเกิดเขามาส่งเนี่ย ต้องส่งอย่างน้อยกี่ก้อน อะไรยังไงประมาณนี้ ก็เลยกะจะถามว่าโอเคครับพอดีผมมีเราชนะอะไรนะ อะไรชนะม33ก็จ่ายได้ไหมอันนี้ได้ไหมก็ใช้ ของที่มีเท่าที่มีครับ ถ้ามีคนละครึ่งได้เลยผมก็ใช้คนละครึ่งมาแล้วแต่ว่ามันไม่มีครับ ก็เดี๋ยวลองโทรถามเขาอีกทีหนึ่งครับผมก็อยากได้สัก นิดหน่อยครับอยากก็ไม่หน่อยแล้วครับ กะเล่นมาคุมหน้าดินเนี่ยตรงนี้เลย จริงๆอยากจ้างรถไถด้วยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม ทุนทั้งนั้นเงินทั้งนั้นครับ โอเค ก็ถือได้ไปการระบายอัดอั้นตันใจท้ายคลิปของวันนี้ครับผม โอเคครับก็คงมีประมาณนี้ก็เอาผลงานโดยรวม กินได้มั่งไม่ได้มั่งฝากข้างบ้านก็ประมาณนี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรครับก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ มาดูต้นไม้ก็รอดก็โอเคครับเกิดมาก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ภาวนาว่าให้ พยากรณ์อากาศที่พยากรณ์ไว้ว่าฝนจะตก พายุฤดูร้อนจะตก แต่ว่าอย่ามาแรงเลยนะครับผมเสียดายกล้วยด้านหลังมันมีอีก3เครือใหญ่ๆใหญ่ๆนะฮะ ผมไม่อยากให้ต้นมันล้มครับ เสียดายไม่เคยได้กล้วยคือเครือใหญ่มานานตั้งแต่ตอนเริ่มมีละตั้งแต่ฝนที่แล้วละ ผมก็ภาวนาอย่าให้ลมแรงเลยขอให้ฝนตกน้ำในบ่อเริ่มมีหน่อยแล้วก็ยังดีครับผมตกเยอะๆก็ได้ ไม่ว่าครับ เพราะว่า ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งหลังหน้าฝนด้านหน้าจะแฉะจะเละอีกหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม โอเค คลิปจากจะสั้นๆก็ล่อจะเป็น10 นาทีแล้วครับผม โอเคครับก็คงระบายให้ฟังความอัดอั้นความรู้สึกที่มี ในการทำสวนในการอยากทำสวนก็คงมีเท่านี้ครับทุกอย่างคือแรงปัจจัยองค์ประกอบอย่างอื่นที่ เข้ามา ประมาณนี้ครับผม ก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ คนมันบ่นอยากนั้นอยากนี่ไปเรื่อยครับผม โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคราวหน้า อาทิตย์หน้ารอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งครับผมว่าผมจะ ได้มาทำอันนี้หรือเปล่าเอ้ย ลืม พรุ่งนี้ผมไม่ได้มาครับ พรุ่งนี้นัดล้างแอร์ครับผมตอน 10 โมง ตอนเช้าไม่รู้จะได้มาหรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าพรุ่งนี้ผมมาตอนเช้าได้ผมจะมาแต่เช้ามืดครับผม แล้วก็จะกลับประมาณ 9 โมงครับ ก็ลองดูอีกทีแล้วกันครับผมว่าผมจะได้มาไหมถ้าพรุ่งนี้ผมมา ผมจะมาเคลียร์ต้นไผ่ครับผมเพราะว่าผมถอนออกไปแล้ว1ต้นมันตายครับก็จะไปแทนต้นโน้นตรงโน้น1ต้นเพราะว่ากิ่งตอนผมมีเยอะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะยัดเข้าไปเลยครับผมข้างๆต้นมะขามเนี่ยครับ ปลูกไปเลยครับเป็นแนวแนวไว้ก่อน ลงได้5แถวก็ถึง5แถวครับเอาให้สุดแนวต้นไผ่ตรงนี้ครับให้มันตรงกันได้กี่ต้นได้อะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมโอเคขอตัวลากลับก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ